หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 ต้องที่นี่เลยเพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 By OAT บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาเปิดการ์ดดองกันนะครับ2ซีซั่นนะ SVP บวก Champions Pass 2ซีซั่นเลยนะครับโคตรเยอะนะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันไปโอเคก่อนที่จะไปสุ่มตรงนั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มตรงเหรียญ lucky นี้ก่อนนะมีประมาณ30กว่าเหรียญ สุ่มตรงนี้ก่อนเลยทีละ10นะครับ กดไป มันจะพอแบบน่าจะพออยู่ปะ ข้ามเลยแล้วกัน จะได้พวกนั้นมีแต่ได้กัดตังมา ไม่บอกด้วยนะ ไปอีก10มันข้ามได้เลยอ่ะ ของดีอยู่นะ มีบวก8มาให้ไหมไม่มี ไปอีก10ตันแล้วไม่ได้50ชุด โอ้โหไม่มีบวก8เลยมีแต่ตังกับการ์ด จัด นี่ครบเท่าไหร่2เหรียญโอเคสุ่มไป98 98โอเคแล้วก็มันได้รับตรงนี้อ๋อ94517โอเคเนาะประมาณนี้นี่ก็เหรียญ NR นะครับ มีอยู่12เหรียญกดไป ได้ลุ้นบวก8หน่อยเด้ไม่มีเลยว่ะมีแต่ตังค์อย่างเดียวประกาศ5 100M แค่นั้น2เหรียญ 100M โหแล้วสีเขียวแม่งก็ตรงกับข้อความด้วยนะ 100M เหมือนกันโอเค นี่ได้ถึงอันไหนรับแม่งทั้งหมดเมื่อกี้เรารับหมดป่าวะ โอเคเนาะประมาณนี้มาเดี๋ยวเรา มาลอตเตอรี่กันก่อนเลยละกัน นะครับ2ซีซั่นลอตเตอรี่รวมด้วยทั้งหมดนี่ตันแล้วได้แค่นี้ เอาเปิดไปก่อนอู้บอกเลยรวยได้วันเนี้ย การ์ดเต็มการ์ดตังเต็มมาบอกเลย2ซีซั่นน่ะ เนี่ยเดี๋ยว150อันเนี่ยแบบเป็นกล่องโอ้โหดูตังดิเฮ้ยมีลุ้น ICON เดี๋ยวกูว่าแม่งต้องมาสักใบแหละ เนี่ยสุ่มตรงนี้อีก กล่องนั้นค่อยที่หลัง ตันละ โคตรเยอะ เยอะเกินว่ะพี่ จะได้กี่แสนล้านมาเนี่ยโอ้โหถึงบอกว่าน่าจะถึงอยู่นะ2ซีซั่นนะดูจากการ์ดตังค์แล้วเนี่ย เฮ้ย stat 100 ICON ใบเนี้ย สุ่มไม่หมด ไปกล่องอันนี้ด้วยเผื่อได้ลุ้นบวก8นะไอ้บัดดี้ฟันอะกล่องบัดดี้ ไม่ได้ว่ะบัดดี้ไม่ได้บวก8ปะ ใช่ไหมเออบัดดี้ไม่ได้บวก8เลย เออก็ประมาณนี้แหละได้อยู่ โอเคมาดูกันที่การ์ดตังนะครับตอนนี้เรามีอยู่ 1000M ดูดิว่าเปิดทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ มันต้องกดอย่างเงี้ยถึงจะได้ 2,000M เนี่ยมันต้องกดอย่างเงี้ยไม่งั้นถ้ากด150เมื่อกี้มันก็ไอ้นี่เว้ย เนี่ย 2,000M 3,000เนี่ยตอนนี้มีหมื่นละ800 1000M 3,000 20,000แล้วนะ มันต้องข้ามอย่างเงี้ยเอา 8,000 กว่าแสนน่ะถึงเนี่ย 40,000ละ 6,000 50,000แล้วนะ 8,000เนี่ย 60,000ละ 60,000ละ 2,000 อุ้ยอาจจะถึงปะจะหมดยังวะ อ๋อที่เหลือเป็นการสุ่มนี้นะเนี่ย ประมาณ 60,000 กว่า M ถึงป่าวะ2ซีซั่น เปิดสุ่มตังไป ถ้าเปิดการ์ดด้วยอาจจะไม่ถึงอาจจะถึงอยู่แต่นี้ตังได้ประมาณเฮ้ยเห็นแล้วแวบๆเมื่อกี้ 76,000 ตังได้ 9,000 M 9,000 นะครับผมโอ้โห ท่านี้ก่อน130 ใบไปก่อน คัดตั้งนานเต็มตัวเต็มไม่เต็มไม่เต็มนี่พอดีพอดี มาเดี๋ยวเปิดไปก่อนครับ130ชิ้นไปก่อนรอบแรก ไป การ์ดดอง2ซีซั่น โอ้ดูมันหมุน ได้ตัวอะไรมาวะ การเปิดแบบนี้มันก็จริงๆมันก็ ไม่มี ICON มา 22U มีพุ วินิซิอุส 8,000 หุ้ย ICON มา อ๋อนี่ไงการ์ด98ได้ ICON มาคาฟู โอ้ อันนี้ได้บิสิบา110ปัสเกตเชฟไฟไปการ์ดบวก6โอซิมเฮนตัวละ 2,000M โรดี้ ไอการ์ดบวก7ได้ลาบิโอบวก7อุ้ยได้วินิซิอุสมาการ์ดอะไรวะการ์ด TY 101ได้ 22U วินิซิอุสมา ประมาณนี้ วินิซิอุสมา 8,000 อันนี้ 6,000 นี่ 5,000 3,000 ก็หลายหลายอยู่นะ ประมาณนี้130ชิ้น <laughs> เยอะเกิน อะไรนะเรื่องเตะเสร็จสิ้นหากต้องการเรื่องเตะคนอื่นกรุณาคัดออก ไม่คัด ไม่คัดคัดไปก็เจ๊งอยู่ดีกดเลยอันนี้มันการ์ดจากอันนี้ DIY เฮ้ยเดอะบอยว่ะโอเคนะ top 100แล้วเดอะบอย TY กับ TY โนมินีครับ TY หลักมารวยนะไปรวยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มาหรอกมันน่าจะมาแต่โนมินีปะ <laughs> ดองมาเป็นชาติบิลายี่บิลาจี้อะไรเนี่ย 93 บวก 8วัยรุ่น ไม่ได้อะไรดีแล้วก็เปิดไป เฮ้ยมีผู้นะบวก8ป่ะวะ เฮ้ยลอยขีนบวก8 3,000โอเค จะได้ดองการ์ดได้ประมาณนี้โอเคแล้ว95บวก8 5 ถึง 8ไปมันได้ลุ้นปี top ยากว่ะ VTR จะมาพวกนี้แหละแล้วก็บวก8ด้วยเอ้ยจะเกียวก้า 4,500 ขายออกหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ96 6 ถึง 8อันนี้ก็จากการดองเหมือนกันน่าจะเป็นซีซั่นที่แล้วปะไม่รู้อะ กดไปขอแบบพุไฟเอ้ยขอบวก8ทุกใบมันโอเคเลย21ว่ะ โอ้ บวก6อีก แฟร์นานเดสกี้90บวก8ว่ะ ไป มันบวก8อยู่แล้วแต่มันได้ตัวอะไรแค่นั้นอะ ไม่เห็นอะไรเลยวะ เฮ้ยมีพูด้วย LH ฮาสเบะ 2,500 ขายออกป่าวะ แต่เป็นโคตรตรงตัวเลย90ก็ได้ stat 90จริงๆโอ้โห92บวก8ว่ะ พ่อแม่พี่น้อง กดไป มาเลยครับใบนี้เอ้ยปีอะไรวะ LH เฮ้ยเป็นลิสิต 5,000 เฮ้ยโอเคนะ ตัวเก่า meta เก่า meta เก่า ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้94ว่ะพี่น้อง มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะถ้าได้ MC บวก8ตัวแพงๆก็รวยเลยนะเว้ย ขอผู้ไฟสักใบได้ไหมเออมันยังไม่มีผู้ไฟเลยเนาะ ไปใบนี้ ผู้ไฟให้มาสักตัวก็คุ้มแล้วเว้ยปีอะไรมันนะ LH อีกแล้วไคเวิร์ด 3,900 ไม่มีผู้ไฟเลยวะ ฮัลโหล96ครับ บวก8ด้วย4 ปีนี้เท่านั้นมีดีสุดก็แค่ MC เนี่ยนะมันน่าจะดีสุดละ ขอผู้ไฟได้ไหมสักใบนึงเถอะ มาขนาดนี้แล้ว กดไปพี่น้อง ขอผู้ไฟว่ะเฮ้ยไม่ใช่ปีนี้แน่เลย <laughs> ไม่มีผู้ไฟเลย วิลเลียน 8,000 ไอ้นี่ขายได้อยู่นะวิลเลียน96มันเอาแบบตรงตัวทุกใบเลยอะ ICON ผู้ไฟมั่งได้ไหมล่ะ ICON ออะ ขอหน่อยเถอะ ไป มันแชมป์พา2ซีซั่นน่ะจริงๆมันก็โอเคแล้วนะแต่ขอผู้ไฟได้ไหม <laughs> อุ้ยรายการ110เลยเหรอ 6,000 มันถูกมากเลยวะช่วงนี้ รายการ 6,000 ไม่มีผู้ไฟเลยการ์ดออก็ไม่มี <laughs> ใบสุดท้ายแล้วว่ะ เจ็ดเค ปุ๊บไฟให้กูสักใบเฮ้อะ3 2 1ใบสุดท้ายกดไป มาหน่อยดิสักใบขอผู้ไฟสักใบได้ไหม <laughs> เตโก้วันเดียว <laughs> โอ้ มันก็ประมาณนี้แหละ Champions Pass นะเนาะของการ์ด Champions Pass มันก็ประมาณนี้แหละ เนาะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปสรุปนะว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็คิดนักเตะกันมาแล้วเรียบร้อยนะดองการ์ด2ซีซั่นนะครับนักเตะเราเปิดได้ประมาณนี้นะครับ ก็นักเตะได้มาทั้งหมดนะครับ 40,880 ล้าน จริงๆมันก็ไปได้อีกเรื่อยๆประมาณ 40,000 กว่าๆเนาะแล้วตังค์หักลบอยู่ที่มีอยู่ได้อีกประมาณ 75,660 ล้านนะครับ ก็รวมๆ pass 2ซีซั่นนะได้มาทั้งหมดนะครับ 116,540 ล้าน
ว้าว
เฮ้ย ไม่ขี้เล่นะ pass 2ซีซั่น แสนล้านเว้ย เอาเรื่องนะ แต่ถ้าหักภาษีก็ประมาณแสนแหละเพราะคิดตอนนี้มันรวมประมาณ แสนกว่าๆถ้าหักภาษีอะไรด้วยขายหักภาษีก็ประมาณแสนได้อยู่นะ2ซีซั่นแสนล้านครับ โอเคนะ คือแบบว่า มันต้องแบบอดทนอะดองไปแบบเรื่อยๆจริงๆอะถึงจะได้2ซีซั่นแสนล้าน นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ ใครที่แบบว่ากลับมาแค่ดอง on เวลาเฉยก็ดองเฉยๆแล้วก็ปล่อยไว้ให้ถึงเวลา แบบเดือนหนึ่ง2เดือนค่อยเปิดอะไรประมาณนี้ ก็น่าสนใจเหมือนกันอันนี้2ซีซั่นแสนล้านนะครับ นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบใจการดองการ์ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.